สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ เข้าสู่ตลาดความรู้โรงเรียนบ้านดอนกลางค่ะ วันนี้เราจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ ไปเดินในโซนภาษาไทยนะคะ ซึ่งจะเดินในหมวดหมู่ย่อยอักษร3หมู่นะคะ เดี๋ยวก่อนจะไป แยกอักษรทั้ง3หมู่นะคะ เราไปดูความหมายกันก่อนว่าไตรยางศ์อักษร3หมู่หรืออักษร3หมู่ที่เราพูดถึงกัน ทั้งอักษรสูงกลางและอักษรต่ำมีความสำคัญอย่างไร และ3อักษรนี้ที่เราแบ่งเนี่ย มันแตกต่างกันอย่างไร
สำหรับ
ความหมายของอักษร3หมู่นะคะ ก็คือการจัดหมวดหมู่ของพยัญชนะไทยซึ่งมีทั้งหมด 44 ตัวนะคะ โดยการจัดหมวดหมู่ตามลักษณะของการออกเสียง หรือการผันวรรณยุกต์นะคะ แล้วมันมีความสำคัญยังไง เรียนทำไม ทำไมจะต้องแยกเป็น3หมู่ ทั้งอักษรสูง กลาง และอักษรต่ำนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องแยกอักษรทั้ง3หมู่นี้เพื่อให้เราสามารถผันวรรณยุกต์ได้ถูกต้องนะคะ แล้วก็มันจะนำไปสู่การอ่านและการเขียนภาษาไทยที่ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ไทยค่ะ
ต่อมานะคะเมื่อเรารู้จักความหมายความสำคัญของไตรยางศ์อักษรสามหมู่แล้วว่ามันมีความสำคัญต่อวิชาภาษาไทย หรือการอ่านการเขียนคำในภาษาไทยอย่างไร ต่อไปเราก็จะมาแยกคำนะคะให้เป็น3หมู่นะคะ โดยอักษรที่1ก็คืออักษรสูง อักษรที่2คืออักษรกลาง และอักษรที่3คืออักษรต่ำนะคะ ทีนี้เราจะมาดูว่าอักษรสูงที่พูดถึงนี่มีกี่ตัว อักษรกลางกี่ตัว และอักษรต่ำมีกี่ตัวนะคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ อักษรสูงนะคะมีทั้งหมด 11 ตัว อักษรกลาง 9 ตัว และอักษรต่ำ 24 ตัวค่ะ ซึ่งทั้ง 3 อักษรนี้นะคะ ทั้งสูงกลางและต่ำนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้รวมกันจะได้เท่ากับ 44 ตัว ซึ่งนั่นก็คือจำนวนของพยัญชนะไทยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าอักษรสูงนะมี 11 ตัว อักษรกลางมี 9 ตัว และอักษรต่ำมี 24 ตัวนะ ต่อไป เราก็จะไปดูกันว่า 11 9 และ 24 ที่พูดมาเนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะ